ใครกำลังหาโน้ตบุ๊คทำงานงบประหยัดประหยัดสักแถวแถว 20,000 บาท สเปคคุ้มๆ ฟีเจอร์แน่นๆ ตอบโจทย์ได้ทุกด้าน ไม่ว่าจะทำงาน Word Excel PowerPoint สายบัญชี เน้นพกพาน้ำหนักเบา หรือจะเอาไว้เล่นเกม แอบเล่นเกมนิดหน่อยก็ยังได้ แนะนำเครื่องนี้เลยครับ Acer Aspire 15 ไปดูรีวิวกันเลยครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ทุกคนด้วยนะครับผมเจ NotebookSPEC เจ้าเก่าเจ้าเดิมเช่นเคยนั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้านี่เลยครับ Acer Aspire 15 นะครับโน้ตบุ๊กสายทำงานนะครับงบเริ่มต้นเพียง 20,000 นิดๆนะครับ เพราะว่าราคาเครื่องนี้นะครับคุ้มมากๆเลยกับสเปค แล้วก็ฟีเจอร์ที่เขาให้มานะครับ เครื่องนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 19,990 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของฟีเจอร์เรื่องของสเปคที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าโอเค แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการหาโน้ตบุ๊กสายทำงานสักเครื่องหนึ่งนะครับ เน้นพกพา เน้นน้ำหนักเบา ฟีเจอร์คุ้มๆสักหน่อยนะครับ สเปคเนี่ยพอที่จะเล่นเกมได้ทำงานได้นะไม่ว่าจะสาย content creator สาย 3D แต่งรูปอะไรต่างๆเนี่ยเครื่องนี้เรียกว่าตอบโจทย์ทุกด้านเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเจาะลึกทุกด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์แล้วก็เรื่องของสเปคการทำงานนะครับ มาเอาดีไซน์ซะหน่อยละกันนะครับ ก็ตามสไตล์ของตัวซีรีส์ Aspire นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโล่งๆนะ เป็นตัวสีเทานะครับ โลโก้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีสลักด้านบนเป็นซีรีส์รุ่นนะครับว่า Aspire อยู่บริเวณนี้เลยนะครับ ก็ด้านบนเนี่ยมันจะแอบเป็นเหมือนบากสำหรับการเปิดปิดตัวโน้ตบุ๊กนิดหน่อยนะครับนี่แต่อันนี้ไม่มีโต๊ะ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเปิดมือเดียวนะนี้ผมยังไม่แสดงให้ดูนะ เพราะว่ามันไม่ถนัดจริงๆนะ แต่ว่าเรื่องของการเปิดด้วยมือเดียว อันนี้ทำได้สบายมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องของวัสดุงานประกอบตัวเครื่องนะครับ ถึงแม้ว่างบเนี่ยจะเพียงแค่ 20,000 บาท แต่ว่าวัสดุเนี่ยก็จะเป็นวัสดุรีไซเคิลพลาสติกล้วนทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งฝาบน ฝาล่างแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่างานประกอบเนี่ยแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยตัวเครื่องนี้น้ำหนักเพียง 1.5 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์ขนาด 65 วัตต์นะครับ แต่ว่าอะแดปเตอร์มันขนาดเล็กเองพกนิดเดียวชั่งรวมกันก็น่าจะหนักสักประมาณ 1.7 1.8 กิโลกรัมอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ แต่ว่าเขายังสามารถที่จะชาร์จผ่าน Type C ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะพกอันเดียวชาร์จได้ทั้งมือถือชาร์จได้ทั้งโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็รองรับการชาร์จผ่าน Type C นั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของช่องระบายความร้อนนะครับ ด้วยความที่เขาไม่ใช่โน้ตบุ๊ก gaming นะครับ ก็จะมีอยู่แค่ด้านหลังบริเวณนี้นะครับเพียงแค่ทางเดียวเลยนะครับ ก็คือระบายออกทางด้านหลังนะครับ แต่ว่าในลักษณะของการที่เราเปิดจอทำงานนะครับ เห็นไหม มันจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็คือความร้อนเนี่ยก็จะเป่าขึ้นบริเวณแถวๆหน้าจอนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมรีวิวตัว Acer Nitro V15 ไปแล้วนะครับ ก็ลองไปดูกันได้ว่าลักษณะของลมร้อนที่มันเป่าขึ้นบริเวณหน้าจอเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าโดยรวมผมว่าเครื่องนี้character ด้วยความที่มันเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงาน เรื่องของความร้อนอาจจะไม่ได้ซีเรียสเยอะขนาดนั้นนั่นเองนะครับ พอร์ตเอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับจำนวนพอร์ตเนี่ยก็ถือว่าน้อยอยู่นะครับ ก็เอาจากฝั่งนี้เลยก็จะเป็นตัว AC adapter นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับอะแดปเตอร์ขนาด 65 วัตต์นะครับแล้วก็จะเป็นตัว USB Type C นะครับตัวนี้รองรับความเร็วแบบ 40 Gigabit per sec นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะรองรับ DisplayPort 1.4 นะครับแล้วก็ PD Charge 3.0 นะครับสามารถชาร์จผ่าน Type C ได้เลยนะครับอะแดปเตอร์เนี่ย Type C เนี่ยก็แนะนำว่าเป็น 65 วัตต์ขึ้นไปนะครับแล้วก็จะเป็น HDMI 2.1 นะครับตัวนี้ 4K 60 Hz นะครับแล้วก็จะเป็น USB 3.2 Type A นะครับอีก 1 ช่อง ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตัว Kensington Lock นะครับเอาไว้ล็อกติดกับโต๊ะนะครับแล้วก็จะเป็น USB 3.2 Type A นะครับแล้วก็ Audio Combo Jack 3.5 มิลนะครับตัวนี้มีมาให้แล้วก็ไฟแสดงสถานะการทำงานตัวเครื่องนะครับจบแล้วนะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมว่าโอ้ได้ Type C สักพอร์ตหนึ่งหรือว่า Type A สักพอร์ตหนึ่งมาสักตรงเนี้ยโอ้กำลังสวยเลย Type C 2 พอร์ต Type A 2 พอร์ตกำลังดีเลยนะครับแต่ว่าโดยรวมก็โอเคนะได้ Type C สักพอร์ตหนึ่งแล้วก็ไปต่อเป็น USB Hub ต่อพอร์ตเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะต่อผ่าน Type A ก็ได้เหมือนกันนะแต่โดยรวมพอร์ตก็ถือว่าครบตามการใช้งานอยู่แล้วนะครับในงบ 20,000 ก็ถือว่าโอเคนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวช่องดูดลมเย็นนะครับบริเวณนี้เลยนะครับแล้วก็ลำโพง 2 จุดนะครับบริเวณนี้เลยนะครับ งานประกอบดูโอเคนะเวลากดเนี่ยมันไม่แบบมันไม่ยวบอะตรงบริเวณกลางจอบริเวณนี้นะครับไม่ยวบเลยนะครับแล้วก็ผมจะเปิดให้ดูนะครับตัวบานพับของหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นแบบ2แกนบริเวณนี้นะครับเป็นแบบ2แกนนะแล้วก็ อุ้ยหนืดกำลังดีนะบานพับบานพับดูโอเคฮะดูหนืดกำลังดีแล้วก็ไม่มีอาการโยกเลยนะครับเนี่ย ถึงแม้ว่าผมจะดันให้มันแรงๆนะ ก็มีไม่รู้สึกถึงอาการโยกเลยนะครับแล้วก็ผมลองวางบนตักนะครับสมมติทำงานวางบนตักนะครับ โอเคนะสมมติแบบแฟนขับรถแล้วคุณจะต้องทำงานด่วนส่งเอกสารด่วนพิมพ์งานก็โอเคน้ำหนักเบาสบายดีนะครับไซส์ขนาดหน้าจอตัวนี้นะครับก็เป็นไซส์ขนาดหน้าจอ 15.6 นิ้วนะตามชื่อรุ่นเลยก็คือ Aspire 15 ก็คือ 15.6 นิ้วนั่นเองนะตัวนี้ความละเอียด Full HD 1960 คูณ 1080 นะครับอัตราส่วนเนี่ยยังคงเป็น 16:9 อยู่นะครับแล้วก็มีค่า refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 60 Hz นะครับแล้วก็ค่าความละเอียดสีเนี่ยเขาจะอยู่ที่ 62% sRGB นะครับตัวนี้เป็น 45% NTSC นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของค่าความละเอียดสีนะครับอันนี้เดี๋ยวเราไว้คุยกันทีหลังนะครับแล้วก็ด้านบนตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวกล้องเว็บแคมนะครับแล้วก็จะมีตัวไมโครโฟนติดมาให้นะครับเป็นความละเอียด 1080p เลยนะครับมีโลโก้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็คีย์บอร์ดก็ถูกใจสำหรับคนที่หาโน้ตบุ๊กทำงานอยู่นะครับแล้วอยากได้ numpad ด้วยนะครับตัวนี้ก็ยังมี numpad อยู่นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วบางทีโน้ตบุ๊กไซส์ 15 นิ้วก็จริงนะแต่บางทีเขาตัด numpad ออกนะครับอันนี้ก็หลายๆคนก็อาจจะเสียดายนะครับแต่ว่าตัวรุ่นนี้ถ้าใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กสายทำงานที่มี numpad อยู่ตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจนะครับคีย์บอร์ด full size นะมีไฟสีขาวมาให้นะครับเป็น backlight ลอดผ่านใต้ตัว keycap นะครับแล้วก็ feeling คีย์บอร์ดตัวนี้โอเคเลยนะผมลองเอาไปใช้งานเอาไปพิมพ์รู้สึกโอเคเลยน้ำหนักกดเนี่ยไม่ได้เยอะมากแล้วก็ด้านบนนะครับก็จะมีตัวคีย์ลัดนะครับเข้าตัว Acer Sense นะครับก็คือเป็นโปรแกรม Control นะครับปรับการตั้งค่าปรับโหมดการใช้งานนะครับปรับประหยัดแบตเตอรี่ปรับอะไรต่างๆนะครับหรือว่าเช็คอัปเดตตัวโปรแกรมอะไรก็สามารถที่จะทำผ่านในตัวโปรแกรมในตัวซอฟต์แวร์ได้เลย นะครับรวมถึงพวกคีย์ลัดต่างๆ พวกฟังก์ชันนะครับปรับเพิ่มลดแสงนะครับลดเสียงอะไรต่างๆ ก็มีมาให้ครบครัน แล้วก็ตัว Copilot นะครับตัวนี้ก็มีมาให้นั่นเองนะครับ Touchpad ขนาดใหญ่กำลังดีเลยนะครับ feeling สัมผัสเนี่ยโอเคลื่นไหลเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับบริเวณนี้ built in ตัว fingerprint reader มาให้นะครับสำหรับการเข้าสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็เข้าใช้งาน Video Hello ได้อย่างทันท่วงทีนะไม่ต้องมานั่งกด PIN ให้เสียเวลานะครับเปิดเครื่องปุ๊บสแกนกดลายนิ้วมือเข้าใช้งานได้ทันทีเลยนะครับสเปคเครื่องนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ AMD นะครับแล้วก็เป็นการ์ดจอ onboard นะครับโดยรวมดูดีนะครับถือว่าโอเคนะพกพาแบบซื้อไปมหาลัย ซื้อไปเรียน ซื้อไปทำงาน ซื้อเป็นเครื่องสำรองอะไรพวกนี้ดูดีเลยนะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องของภายในนะครับชุดระบายความร้อนการอัปเกรดว่าทำได้มากน้อยแค่ไหนครับ มาดูภายในของตัว Acer Aspire 15 เครื่องนี้กันก่อนเลย ก็อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของตัวพัดลมนะครับแล้วก็ชุดระบายความร้อนนะครับด้วยความที่character เขานะครับเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานอย่างเดียวนะไม่ใช่โน้ตบุ๊ก gaming นะเพราะฉะนั้นเนี่ยชุดระบายความร้อนพัดลมเนี่ยมันไม่ต้องเยอะมันไม่ต้องจัดเต็มขนาดนั้นนะก็พัดลมขนาดใหญ่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็heat pipe ทั้งหมด 2 เส้นบริเวณนี้เลยนะครับแล้วก็ชิปเนี่ยก็แค่ตัวชิป CPU เท่านั้นนะครับความร้อนโดยเฉลี่ย 50-60 องศานะ full load นะครับส่วน idle นะครับอยู่ในห้องแอร์นะครับก็จะอยู่โดยเฉลี่ยประมาณ 30 องศาโดยเฉลี่ยนะครับก็ความร้อนเนี่ยถือว่าไม่เยอะจนเกินไปเลยนะครับแล้วก็เรื่องของลมร้อนเนี่ยที่หลายๆคนอาจจะ concern ว่าความร้อนเป่าจอจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับตัวเครื่องนี้ที่เป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานผมมองว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วนั่นเองนะครับถัดมานะครับบริเวณนี้นะครับผมแกะให้ดูนะครับจะเป็นแรมนะครับแบบ 16 GB นะครับนี่ผมอันนี้ให้เลยนะครับก็จะมีตัวแผ่นกันไฟฟ้าสถิตมาให้นะครับตัวนี้จะเป็นแรม8 GB นะครับเพราะว่าเขาจะมีแรม8 GB อีกหนึ่งตัวที่เป็น on board มาให้นะครับอันนี้เขาจะให้เป็น SO-DIMM มาอีกหนึ่งสล็อตเลยนะครับตัวนี้จะเป็นชิป SK Hynix จากจีนนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะซื้อ 32 GB DDR5 bus 5600 มาใส่ได้เลยนะครับเพราะว่า 32 GB เนี่ยผม test แล้วนะครับแล้วก็ชิปแรมเนี่ยคนละตัวกันใส่แล้วเปิดติดได้ปกติเลยนะครับอันนี้ผมก็แนะนำว่าสมมติใครอยากจะอัปเกรดไม่ต้องซื้อแค่ 16 นะครับซื้อ 32 GB ใส่ทีเดียวจบเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการ์ดไฟจะอยู่บริเวณนี้นะครับก็อยู่ใกล้กับ heat pipe นิดนึงนะครับแต่ว่าผมมองว่าความร้อนเนี่ยไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับตัวนี้จะเป็นชิป Wi-Fi 6E นะครับแล้วก็บลูทูธเนี่ยจะเป็นบลูทูธ 5.3 นะครับแล้วก็บริเวณนี้จะเป็นตัว SSD นะครับ512 GB PCIe NVMe Gen 4 การอัปเกรดเนี่ยเสียดาย อันนี้ผมเสียดายนิดนึงก็คือพื้นที่เนี่ยเขาเหลือเยอะมากเลยตรงนี้บริเวณนี้ ถ้าได้ช่อง M.2 อีกสักหน่อยหนึ่งตัวนี้เนี่ยจะดูดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าได้แค่แถวเดียวนะครับแล้วก็การอัปเกรดเนี่ยจะต้องถอดของเก่าออกนะเพื่อใส่ของใหม่เข้าไปนั่นเองนะครับใส่ SATA ใส่ไม่ได้ด้วยนะครับไม่มีสล็อตไม่มีตัวช่องเชื่อมต่อสำหรับ SATA นะสำหรับใครที่อยากใส่ฮาร์ดดิสก์ SATA อยากใส่ SSD SATA เน้นความจุเยอะๆพื้นที่เยอะๆไม่มีนะครับตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำได้เลยนะครับเป็นพื้นที่เปล่าๆเลยนะครับลำโพงด้านล่างนะครับ2 วัตต์ 2ตัวบริเวณนี้นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ตรงกลางเลยนะครับตัวนี้ขนาด 53 วัตต์อาวแล้วก็ตัวนี้นะผมลองทดสอบนะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ขนาดการใช้งานเนี่ยระยะเวลาการใช้งานเนี่ยนานเท่าไหร่นะครับถ้า standby mode นะครับปิดเสียงนะครับปิดบลูทูธนะครับปิด Wi-Fi เปิดแสงระดับประมาณ 40% นะครับ Standby Mode ไม่ใช้งานอะไรเลยนะ ตัวนี้จะอยู่ประมาณ 14 ชั่วโมง 1 วันเต็มๆนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติมีการใช้งานโซเชียลเล่น YouTube นะครับ เล่นเฟซทำงานเอกสารอะไรพวกนี้ มันจะอยู่โดยประมาณ 9-10 ชั่วโมงนะครับ อันนี้เนี่ยคือขึ้นอยู่กับการตั้งค่าเครื่องนั่นเองนะครับ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยก็สามารถที่จะชาร์จผ่าน Type C ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เอาไปร้านกาแฟ เอาไปทำงานที่ออฟฟิศ เอาไปโรงเรียนเนี่ยก็พก Type C ก็โอเคแล้วนะครับ เนี่ย โอ้โห ถ้า M.2 ตรงเนี้ยสักช่องหนึ่งโอ้กำลังดีเลยนะครับ แต่ว่าโอเค อย่างน้อยเนี่ยแรมยังได้เป็น SO-DIMM นะในบางรุ่นโน้ตบุ๊กสายทำงานบางทีไม่ได้ SO-DIMM ตัวนี้มา แต่อันนี้เนี่ยถือว่าได้เปรียบในเรื่องของการอัปเกรดนะครับ ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการเล่นเกมก็จะได้เปรียบกว่านั่นเองนะครับ โอเค โดยรวมประมาณนี้ครับสำหรับภายในของเจ้าตัว Acer Aspire 15 นะครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องของผลทดสอบการเล่นเกมการทำงานกันครับ สำหรับสเปคเครื่องรีวิวเครื่องนี้นะครับ Acer Aspire 15 เครื่องนี้นะครับ สเปคจะเป็น CPU AMD Ryzen 5 8640HS นะครับทำงานแบบ 8 core 16 thread นะครับ แล้วก็boost clock ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 4.9 GHz นะครับ แล้วก็ค่า TDP เนี่ยค่าการกินไฟเนี่ยจะอยู่ที่ 20-30 วัตต์เท่านั้นนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์เป็นจุดเด่นของตัวซีรีส์รหัส HS ของ AMD เลยนะครับ ก็คือได้เรื่องของประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ได้เรื่องของการประหยัดพลังงานอีกด้วยนะครับ แล้วก็จับคู่กับการ์ดจอ onboard นะครับ อย่างตัว AMD Radeon 760M นะครับ ซึ่งความแรงของเขาเนี่ยให้ลองนึกภาพตัว 780M นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรองนะครับ ความแรงเนี่ยผมว่าน้องๆ GTX 1650 บนการ์ดจอแยกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเล่นเกมตัวนี้ก็ยังทำได้โอเคอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าไม่ได้เล่นเกมแบบปรับสุด ไม่ได้เล่นเกม Triple A แบบดีมากนะครับ แต่ว่าเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยยังพอที่จะเล่นได้อยู่เกมออนไลน์ต่างๆนะครับ Path of Exile 2 ที่ผมจะทดสอบให้ดูในวันนี้ก็เล่นได้สบายๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับสำหรับตัวความแรงของการ์ดจอเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ในด้านของการทำงานนะครับ productivity ต่างๆนะครับ ตัวการ์ดจอ Radeon 760M ตัวนี้นะครับ จะตัดต่อวิดีโอนะครับทำกราฟิกทำโมเดลอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ในระดับหนึ่งเลย แบบไม่ได้ดีเลิศแซงหน้าตัวการ์ดจอแยกนะครับ แต่ว่าใช้งานในระดับของการ์ดจอ onboard เนี่ยตัวนี้ถือว่าโอเคมากๆแล้ว แล้วก็มาพร้อมกับแรมติดเครื่องนะครับเป็น 16 GB DDR5 bus 5,600 MHz นะครับ จะแบ่งเป็น8 GB แบบ onboard นะครับ แล้วก็จะมี SO-DIMM สำหรับการอัปเกรดแรมให้อีก 1 แถวนะครับ ก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะซื้อแรมแบบ 32 GB ซื้อมาแถวเดียวทีเดียวนะ bus 5,600 มาใส่นะครับ อันนี้ผมทดสอบใส่แรมแบบ 32 GB ไปแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดใช้งานได้ตามปกติเลย แล้วก็เรื่องของ SSD ความจุนะครับ ตัวนี้จะให้มาขนาด 512 GB PCIe NVMe Gen 4 นะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับ สายขนาดหน้าจอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 15.6 นิ้วนะครับ ความละเอียด Full HD 190 คูณ 1080 นะครับ refresh rate จะอยู่ที่ 60 Hz นะครับ แล้วก็ค่า PC เนี่ยของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 42% NTSC เท่านั้นนะครับ กล้อง Full HD นะครับ การเชื่อมต่อไร้สายตัวนี้ Wi-Fi 6E นะครับ Bluetooth 5.3 แบตเตอรี่ 3 เซลล์ 53 วัตต์อาวนะครับ แล้วก็เรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ Windows 11 Home แท้พร้อมใช้งานทันทีนะครับ แล้วก็เรื่องของซอฟต์แวร์ bundle นะครับ ตัว Microsoft Office Home and Student ตัวนี้มีพร้อมใช้งานทันทีไม่ต้องไปซื้อแยกนะครับ ก็สำหรับใครที่สาย Word สาย Excel สายใช้ Office อะไรต่างๆ ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็ประกันจะเป็นแบบ 2 ปี Carry In นะครับ ก็คือส่งศูนย์เคลมเองเท่านั้นนะครับ แล้วเขาก็จะมีเรื่องของตัวบริการซ่อมด่วนภายใน 3 ชั่วโมงอีกด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ราคา 19,990 บาทนะครับ ก็ถือว่าสเปคโดยรวมที่เขาให้มานะครับ แรมอัปเกรดได้เพิ่มเติมอีกนะครับ SSD ก็อัปเกรดเพิ่มเติมได้อีกนะครับ สเปค CPU ที่เขาให้มา Ryzen 5 8640HS นะครับ ตัวนี้ก็มี Ryzen AI นะครับสำหรับใครที่จะเอาไปทำงานด้านเกี่ยวกับ AI เอาไป gen รูป เอาไปให้ AI มัน gen วิดีโออะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้นะก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็โอเคมากๆเลยนะครับ ถ้าสมมติในงบ 20,000 บางทีได้ AMD เหมือนกันได้ Ryzen 7000 บางทีมันไม่ได้ตัว Ryzen AI นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของตรงนี้นะตัว Ryzen ตัวนี้นะครับ AMD Aspire 15 ตัวนี้ก็จะได้เปรียบกว่านั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องของผลทดสอบนะครับ การเล่นเกม การทำงานนะว่าเครื่องนี้เนี่ยสเปค 20,000 งบ 20,000 เนี่ยทำงานเล่นเกมได้ดีขนาดไหนครับ มาดูเรื่องของผลทดสอบ Acer Aspire 15 เครื่องนี้กันดีกว่านะครับ ไปไวเลยนะครับ เริ่มจากตัว Cinebench R23 นะครับ คะแนนของเขาเนี่ย CPU Multi Core นะครับ จะอยู่ที่ 12,145 คะแนน แล้วก็คะแนน Single Core เนี่ยจะอยู่ที่ 1,704 คะแนนเลยนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ก็เทียบกับ CPU แบบ Intel Core i5 รหัส HX เนี่ยได้สบายๆเลยในคะแนนระดับ Multi Core แบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของคะแนน Cinebench R24 นะครับ Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ 665 คะแนนนะครับ แล้วก็ Single Core เนี่ยก็จะอยู่ที่ 101 คะแนนนะครับ ต่อมาเลยนะครับกับ 3D Mark Time Spy นะครับ คะแนนของการ์ดจอบอร์ด 760M ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ 2,495 คะแนน แล้วก็คะแนน 3D Mark Fire Strike Extreme นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 3,084 คะแนน PC Mark 10 นะครับ การใช้งานโดยทั่วไปเป็นยังไงบ้างนะครับ คะแนนตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 6,747 คะแนนนะครับ ก็งานสาย productivity นะครับประชุมงานออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากๆเลย ต่อมานะครับ หน้าจอนะครับผลทดสอบหน้าจอนะครับ ค่าความสีต่างๆนะครับ ตัวนี้หน้าจอ 62% sRGB นะครับ แล้วก็calibrate มาแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ 61.8% นะครับ ในตัวของค่า Gamut Coverage นะครับ แล้วก็ Adobe sRGB นะครับ จะอยู่ที่ 12.9% นะครับ แล้วก็ DCI P3 นะครับ จะอยู่ที่ 44.0% นะครับ ก็แนะนำว่าใครที่สายแต่งรูปนะครับ Lightroom หรือว่าทำงานเกี่ยวกับสีนะก็แนะนำว่าใครอยากใช้เครื่องนี้ แนะนำว่าให้ต่อจอแยกเพิ่มเติมก็จะดีที่สุดนั่นเองนะครับ ในส่วนของความเร็ว SSD นะครับ ถึงแม้ว่าจะอัปเกรดไม่ได้นะ แต่ว่าความเร็วการอ่านเขียนเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ไม่ได้แย่ไม่ได้ดีเลิศขนาดนั้นนะครับ ก็อยู่ในความเร็วระดับกลางๆนะครับของ PCIe 4.0 นะครับ ตัวนี้ความเร็วในการอ่านเนี่ยจะอยู่ที่ 9,063 เมกะไบต์ per sec นะครับแล้วก็การเขียนเนี่ยจะอยู่ที่ 4,648 เมกะไบต์ per sec นะครับส่วน Random Read Random Write อะไรต่างๆเนี่ยก็527 เมกะไบต์ per sec แล้วก็ 351 เมกะไบต์ per sec นั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครอยากจะอัปเกรดความเร็ว SSD นะครับหรือว่าอัปเกรดความจุเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนของเก่าออกนะครับซึ่งผมแนะนำว่าใครอยากเพิ่มความจุอยากเพิ่มความเร็วเนี่ยก็เปลี่ยนทั้งทีก็เปลี่ยนทีเดียวไปเลยแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ถ้าสมมติใช้งานแบบดูโซเชียลนะครับปรับแบบโหมด Silent นะครับเปิดแสง 40% ปิดเสียงปิดบลูทูธนะครับแล้วก็เปิดโหมดประหยัดพลังงานทั้งหมดเลยนะครับแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ได้โดยเฉลี่ยนะครับ7 ชั่วโมงบวกลบนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าเครื่องนะครับแต่ถ้าสมมติ Standby Mode เนี่ยก็จะอยู่โดยเฉลี่ย 13 ชั่วโมงบวกลบนะครับ13 14 ชั่วโมงบวกลบนะครับอันนี้ก็อยู่กับการตั้งค่าเครื่องนั่นเองนะครับในส่วนของอุณหภูมินะครับเครื่องนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับเครื่องนี้เนี่ยอุณหภูมิด้วยความที่เขาเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานนะครับอุณหภูมิเนี่ยมันไม่ได้ร้อนเท่ากับตัวโน้ตบุ๊ก gaming นะครับรวมถึง CPU ที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่ใช่ CPU ระดับตัว Ryzen 7 Ryzen 9 นะเพราะฉะนั้นเนี่ย CPU เนี่ยมันไม่ได้ร้อนมากแล้วก็ไม่ได้กินไฟเยอะนะครับตัวชิป CPU ตัวนี้นะครับก็ idle เนี่ยจะอยู่ประมาณ 40 องศานะครับแล้วก็ full load เนี่ยมันจะอยู่โดยเฉลี่ยเนี่ย60 องศาเลย ก็ถือว่าความร้อนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกตินั่นเอง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของผลทดสอบเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องของการใช้งานจริงดีกว่าว่าใช้งานจริงแล้วเล่นเกมจริงเป็นยังไงบ้างครับ ก่อนจะที่จะไปดูเรื่องของการเล่นเกมนะครับก็พามาดูหน้าตาของ Acer Sense หน่อยนะครับก็มันจะต่างกับพวกNitro Sense หรือว่า Predator Sense นะครับอันนี้ก็คือแบบ clean เรียบง่ายเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงาน clean สบายๆตานะครับก็จะมีเรื่องของการแสดงสถานะการทำงานของตัวเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น RAM CPU อุณหภูมิอะไรต่างๆนะครับแบตเตอรี่ต่างๆนะครับรวมถึงการปรับตั้งค่านะครับสำหรับใครที่ไม่ได้อยากเปิดเข้าซอฟต์แวร์บ่อยๆนะครับก็สามารถที่จะปรับโหมดแบบไวๆด้วยการกดฟังก์ชัน F นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับโหมดได้ 3 โหมดนะครับ Silent Normal แล้วก็ Performance นะครับสำหรับใครที่มีการทำงานที่ Full Load บ่อยๆนะครับก็แนะนำเป็น Performance นะครับหรือว่าท่องโซเชียลเล่นโซเชียลอย่างเดียวทำงานชิวๆนะครับก็ปรับเป็นแบบ Silent ก็จะดีนะครับพวกการปรับตั้งค่าอื่นนะครับการปรับแบตเตอรี่นะครับการปรับจูนนะครับในการประหยัดแบตเตอรี่ในการรักษาสุขภาพแบตเตอรี่ตัวนี้ก็มีมาให้นะครับรวมถึงการปิดตัวการใช้งานตัว USB นะครับตัวนี้ก็มีให้ปรับนะครับรวมถึงป้องกันแสงสีฟ้านะครับตัวนี้ก็มีให้ปรับด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องของการปรับตั้งค่าต่างๆ ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนั่นเอง อันนี้โดยรวมนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นตัว Acer Purify View นะครับ แล้วก็ Acer Purify Voice นะครับ ก็คือเรื่องของตัว AI นะครับในการตัดเสียงรบกวนนะครับ ในการตัดฉากหลัง ในการเบลอฉากหลังนะครับสำหรับใครที่ meeting นะครับ ประชุมงานออนไลน์นะครับ ต้องการให้ตัดเสียงรบกวนนะครับ เสียงพัดลมอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าเบลอฉากหลังอะไรพวกนี้ก็จะมีตัว Acer Purify View มาให้นั่นเองนะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์ไปแล้วนะครับ เล่นเกมดีกว่ากับ Path of Exile 2 รอสักครู่หนึ่ง มากับตัวเกม Path of Exile 2 นะครับบนเครื่อง Acer Aspire 15 เครื่องนี้นะครับว่าเล่นเกมได้ดีขนาดไหนนะครับสำหรับใครที่อาจจะสนใจเครื่องนี้อยู่นะครับแล้วก็เอามาเล่นเกมนี้ด้วย Setting ตอนนี้นะครับก็จะเป็น Full Screen Full HD นะครับ1920 x 1080 นะครับแล้วก็อันนี้ผมปรับ Render Scale นะครับ Render Resolution ไปเป็น 1080p ก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ Setting เนี่ยจะเป็น Medium นะครับ Low ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ผมปรับ low เกือบหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ upscale นะครับ ตัวนี้ผมขอ default ก่อนครับ แล้วก็ลองแรงดิบของตัวการ์ดจอ Radeon 760M ตัวนี้ก่อนนะครับ อู้ 40 เฟรมไม่แย่นะเนี่ย Full HD Render ที่ 1080p ไม่แย่เลยเนี่ยดูดิ ภาพดูไกลๆ อาจจะดูแตกๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเรื่องของ frame rate เนี่ยได้ 40 เฟรมเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องของ frame time นะครับ ก็กระโดดขึ้นลงเป็นว่าเล่นนะครับ 20 millisec 40 17 millisec เนี่ยเพราะฉะนั้น frame time เนี่ยไม่ได้นิ่งพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ผมจะให้ดูก็คือ ผมใช้งานตัว AMD Fluid Motion Frame อยู่นะครับ ผ่านตัวซอฟต์แวร์ AMD Adrenalin นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีของโน้ตบุ๊กที่ได้ CPU AMD นะครับ ที่สามารถที่จะปรับแต่งเพิ่มเติมได้อีกนะครับ นอกจากตัวเกมแล้วนะครับ ก็จะมี AMD Fluid Motion Frame 2 นะครับ อันนี้ก็ปรับเปิดนะครับ RSR เปิดนะครับ Radeon Shield Anti Lag อะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็เปิดนะครับ หรือว่าถ้าสมมติใครที่เกียจมาตั้งค่า tuning อะไรต่างๆนะครับ สามารถที่จะให้มัน auto เปิดทุกอย่าง อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับเนี่ย อย่างเช่นโหมดของมันต่างๆนะครับ Hyper RX นะครับ Quality นะครับ RX Eco นะครับ หรือว่าปรับต่างๆ หรือว่าอยากจะ custom เองนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ ผ่านตัวซอฟต์แวร์นะครับ อันนี้ง่ายมากอันนี้ดีมากๆนะครับ โอ้โอ้โอ้มีกระตุกเล็กน้อยนะครับ 40 เฟรมนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ frame time เนี่ยไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ โอ้โหโหโหสมมติลองบวกนะครับ ลองบวกสักนิดนึงนะครับ ตีตี ก็จะร่วงนะครับ มีเอฟเฟกมีใช้เอฟเฟกสักนิดนึงนะครับ 38 39 40 เฟรมนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีกระตุกจนเกินไปนะครับ แต่สมมติด่านไหน map ไหนที่มอนเยอะนะครับ แล้วเอฟเฟก skill แบบทั้ง map อะไรเงี้ย อาจจะมีเฟรมร่วงกันได้นะครับ แล้วก็การทำงานตอนนี้ Radeon 760M ตอนนี้ก็จะวิ่งไปอยู่ที่ 2.5 กิกนะครับทำงาน 95%นะครับ แล้วก็อุณหภูมิตอนนี้ 59 องศานะครับ 60 องศา ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับของโน้ตบุ๊กสายทำงานนะครับ อันนี้ก็เปิดโหมด performance นะครับ แล้วก็เสียงพัดลมเนี่ยไม่ได้ดังจนหนวกหูเลยนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติเลยนะครับ ส่วนกินไฟเนี่ยก็แค่ 28 27 วัตต์เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ CPU ตอนนี้ก็ทำงานไปที่ 40%เลยนะครับ ส่วนแรมตอนนี้นะครับก็ใช้ไปอยู่ที่ 12 กิกนะครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้อัปเกรดแรมแบบ 32 กิกไปเลยนะครับ แล้วก็แชร์แรมให้การ์ดจอ onboard นะครับ ตัวนี้เนี่ยอย่างตัวนี้นะผมปรับ Optimize เป็นแบบ gaming นะครับ อย่างก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะใช้อยู่ประมาณ 8.6 เนี้ย อันนี้ก็ใช้งานเพิ่มขึ้นมาสำหรับตัว VRAM ของตัวการ์ดจอ onboard นะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าใครที่สาย productivity หน่อย หรือว่าสายเล่นเกมหน่อยนะครับ ก็อัปเกรดแรมให้มันเยอะๆเข้าไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะโอเคขึ้นจะดีขึ้นนั่นเองนะครับ ลองให้ถึง 60 สิ อันนี้ 720p VSync ปิด Dynamic ปิด เอาซัก render ที่ 720p นะครับ นี่ปรับ 4x ปรับ Shadow อย่างเดียว Low หมด Low Low แล้วก็ Upscale เราจะใช้ FSR นะครับ เป็นแบบ Ultra เป็นแบบ Performance เลยแล้วกันนะครับ กด Save โอ้โห ลื่นขึ้นเยอะนะครับ Frame time ดูนิ่งขึ้นนะครับ จากเดิมเนี่ยตอนแรกก็ 20 แล้วก็ร่วงแบบ 17 16 นะครับ แต่ว่าแน่นอนว่ามันก็ยังไม่ได้นิ่งพอสมควรมากนะครับ แต่ว่าถ้าให้สังเกตเนี่ยมันมีความลื่นขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่า frame rate อาจจะไม่ได้สูงขึ้นแบบ 50 60 เฟรม 70 เฟรมอะไรพวกนี้นะครับ แต่นี้เนี่ย 40 45 เฟรมนะครับ แล้วก็ผมลองเดินดูเนี่ยไม่ได้มีอาการหน่วงหรือกระตุกแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวนี้ลองหามอนลองกด skill ลองดูก่อนนะครับว่าจะมีเฟรมร่วงหรือเปล่า เดินไปเดินไป ก็มีไอเนี่ยเห็นปะมีแอบกระตุกอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่สำหรับผมนะการ์ดจอ onboard CPU 8640 HS ตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นปะเฟรมร่วงแล้ว 40ร่วงมา 28ร่วงมา 30 เฟรมเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมนะ ได้ขนาดนี้เนี่ยผมถือว่าหรูแล้วนะครับ ดูดิ 20 25 เฟรมเนี่ยมีกด skill มีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ลองปรับจูนกันอีกสักทีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากเอาเครื่องนี้ไว้เล่นตัว Path of Exile 2นะครับก็ลองปรับตั้งค่าปรับอะไรดูนะครับ อาจจะ render ความละเอียดที่ต่ำกว่านี้นะครับ เน้น frame rate เข้าไว้นะครับ หรือหรูหน่อยนะครับ มีการ์ดจอแบบเป็นกล่องการ์ดจอนะครับ เสียบผ่าน Type C ตัวนี้ก็ทำได้นะครับ แล้วก็ enjoy การเล่นเกมได้มากขึ้นนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับกับ Acer Aspire 15 เป็นไง น่าใช้ไหมบางคนอาจจะแบบ เนี่ย ไม่อะยังอะแต่ว่างบ 20,000 บาท ตัวนี้ราคา 19,990 บาท เทียบกับสเปคที่เขาให้มา แรม 16 กิกอัปเกรดเพิ่มเติมได้อีกนะครับ ในบางรุ่นบางทีอาจจะอัปเกรดไม่ได้เลย เพราะว่าให้ onboard มา pure ๆเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยยังได้เรื่องของการอัปเกรดที่มีความยืดหยุ่นอยู่นะครับ มีSO-DIMM มาให้ แล้วก็ SSD เนี่ยก็อัปเกรดในภายหลังได้นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆนะครับ พวกซอฟต์แวร์ที่เขาให้มาฟีเจอร์อื่นๆ สแกนลายนิ้วมือ พอร์ต Type C ที่เป็น USB 40 Gigabit per sec รองรับการชาร์จผ่าน Type C รองรับ Display Port ตัวนี้เนี่ยฟีเจอร์ผมมองว่าในงบ 20,000กำลังโอเคเลยนะครับ แล้วก็กล้องเว็บแคม 1080p นะครับ Office Home Student แท้พร้อมใช้งานติดเครื่อง คือในงบ 20,000 ผมว่าหลาย ๆ รุ่นในตลาดบางทีเขาไม่ได้ถึงขนาดนี้นะครับ แล้วก็ CPU เนี่ยตัวนี้ก็ 8640HS นะครับ ก็มีความแรงในระดับหนึ่งอยู่ เล่นเกมเนี่ยผ่าน Office ก็ยังพอเล่นได้นะ ปรับ low ก็ยังมีตัวซอฟต์แวร์ AMD Adrenalin นะครับในการปรับแต่งซอฟต์แวร์ในการเล่นเกมให้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่ามีงบ 20,000 บาท มีงบนิดเดียวนะครับ หรือว่ากะอาศัยซื้อผ่าน Shopee ซื้อผ่านออนไลน์เงี้ยกดโค้ดลดให้มันเหลือสัก 17,000 16,000 อะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยนะครับ มาดูเรื่องของข้อสังเกตสักหน่อยนะครับสำหรับใครที่สายแต่งรูปนะครับ Lightroom Photoshop ทำงานเกี่ยวกับสีต่างๆนะครับอาจจะต้องต่อจอแยกเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าตัวหน้าจอของเขาเนี่ยค่าความสีนะครับเพียงแค่ 62% sRGB เท่านั้นนะครับถามว่าใช้งานพอแก้ขัดได้ไหมใช้งานพอแก้ขัดได้อยู่นะครับแล้วก็เรื่องของค่าความสว่างเนี่ยรู้สึกว่าอยู่ในห้องทำงานอยู่ในออฟฟิศปกติมีแสงปกติเนี่ยรู้สึกว่าหน้าจอยังไม่ค่อยสว่างเท่าที่ควรนะครับแล้วก็เรื่องของการอัปเกรดนะครับถ้าตัวนี้นะครับได้ช่อง M.2 อีกสักสล็อตหนึ่งนะครับเพราะว่าด้านในที่เราแกะให้ดูเนี่ยมันมีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตัวสล็อต M.2 มาเพิ่มเติมนะครับอันนี้เนี่ยถ้าสมมติเครื่องนี้ได้สล็อต M.2 มาเพิ่มเติมอีกช่องหนึ่งโอ้ก็น่าจะดีแต่สมมติใครที่มองข้ามเรื่องของข้อสังเกตนะครับฟีเจอร์สิ่งที่เขาให้มาถือว่าโอเคในงบ 20,000 เลยนะครับแรมก็อัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับ Office ก็มีแถมมาให้นะครับ Fingerprint สแกนลายนิ้วมือก็มีมาให้นะครับสำหรับสายเล่นเกมสเปคนี้ก็ยังพอโอเคนะครับการ์ดจอ Radeon 760M เล่นผ่าน Xbox 2 ตัวนี้ก็เล่นได้สบายๆเลยนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลองไปหาซื้อตัว Acer Aspire 15 ดูนะครับหรือใครที่กำลังใช้งานอยู่เครื่องนี้นะครับหรือว่ากำลังสนใจเครื่องนี้อยู่นะครับก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์แชร์พูดคุยประสบการณ์การใช้งานเครื่องนี้กันได้หรือใครที่มีความเห็นเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะลงไปคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคอมเมนต์เช่นเดียวกันนะครับผมเจน NotebookSPEC ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าไม่รู้จะเป็นคลิปรีวิวอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ